วิสารเจ้าของอควาเรียมเปิดใหม่ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กๆโดยจุดเด่นนอกจากจะรวบรวมสัตว์น้ำหายากไว้จัดแสดงแล้ววิสารยังมีโครงการที่จะทำโซนสัตว์ในวรรณคดีอีกด้วย โดยจะมีการทดสอบด้านความเข้าใจสามารถเรียบเรียงเรื่องราวเหล่านั้นเป็นภาษาต่างประเทศได้
ขอบคุณที่มาทดสอบนะครับ แล้วจะติดต่อกลับไปนะครับ
สวัสดีค่ะ Welcome to วิสาร Aquarium Airline โปรดรัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งเมื่อมีเสียงสัญญาณ โอ้ขออภัยค่ะ ไม่ได้อยู่บนเครื่องบินเนอะ
จนมาถึงคนสมัครที่เข้ารับการทดสอบคือแซมมี่เป็นนักศึกษาสาวอวบที่ตั้งใจมาฝึกงานหาประสบการณ์ด้วยตัวเอง ภาพรวมจากการทดสอบทั้งภาษาทั้งไหวพริบมุกตลกและการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่คล่องแคล่วทำให้วิสารให้ความสนใจเป็นพิเศษ
น้องรหัสของฉันเองค่ะกำลังหางานก่อนเรียนจบอยู่เลยลองให้มาฝึกงานดูก่อนน้องมันเก่งนะคะคุณวิสารสอบได้ที่หนึ่งของรุ่นทุกเทอมเลยเป็นเด็กกิจกรรมด้วย
แซมมี่จึงเป็นเพียงไม่กี่คนที่ได้รับเข้ามาทำงานในอควาเรียมทุกครั้งเมื่อถึงกะของแซมมี่เข้ามาทำงานบ่อยครั้งวิสารมักจะทำเนียนเข้ามาตรวจสอบดูความเรียบร้อยของสถานที่แต่ความจริงแล้วเขาชอบเวลาที่แซมมี่มักมีอารมณ์ขันกับผู้เข้าชมและเป็นที่รักของเด็กๆด้วย
เอาล่ะค่ะเด็กๆที่ว่าอยู่ตรงนี้ก็คือแมงกะพรุนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า jellyfish นั่นเอง มันเหมือนเจลลี่ที่เป็นขนมไหมคะพี่แซมมี่ ไม่เหมือนจ้าเจลลี่ตัวนี้กินไม่ได้เด้ออันตรายนะคะเด็กๆเอ้าปะ เราไปดูตรงนั้นกันต่อนะคะ
ถึงวิสารจะรู้สึกดีกับแซมมี่อยู่แค่ฝ่ายเดียวแต่เพราะรู้ว่ามันน่าจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่หากผู้บริหารอควาเรียมอย่างเขาจะเข้าไปทำความรู้จักกับเด็กฝึกงานได้อย่างสนิทสนมเขาจึงเลือกที่จะแอบมองแซมมี่อยู่ห่างๆโดยแอบฝากขนมผ่านละวีเอ
เฮ้ยกำลังอยากกินชานมไข่มุกอยู่พอดีเลยอะใครเอามาให้อะพี่วี เขาให้เป็นความลับจ้าระหว่างนี้น่ะตั้งใจฝึกงานไปก่อนนะจ้าเข้าใจไหม
โซนบริเวณสัตว์ในวรรณคดีที่ใกล้เสร็จสมบูรณ์เริ่มมีการนำรูปปั้นสัตว์ต่างๆเข้ามาตั้งและขณะที่ทำการขนรูปปั้นพญาครุฑขนาดใหญ่มาตั้งนั่นเอง แซมมี่กลับมีอาการช็อกตัวทรุดลงไปเหมือนจะเป็นลมแต่วิสารก็เข้าไปรับไว้ทันทว่าทันทีที่ได้สัมผัสตัวกันครั้งแรกทั้งสองก็เหมือนจะได้เห็นภาพที่ไม่เคยอยากจะเห็นมานานแล้วย้อนคืนมา ภาพที่ทางวิสารกับแซมมี่เห็นพร้อมๆกันคือภาพที่มีครุฑตนหนึ่งกำลังบินถลาลงดำดิ่งลงมาจากหน้าผาสูงชัน เพื่อช่วยพญานาคที่อาการบาดเจ็บสาหัสมีบาดแผลทั่วล่างแล้วโยนกลับขึ้นไปด้านบน ก่อนที่ครุฑตนนั้นจะอ่อนแรงกายนั้นตกลงไปยังทะเลเบื้องหลังโดยมีเสียงของนาคตรงนั้นลองเรียกชื่อของครุฑตนนั้นอย่างสุดแรงกล้า
สุธา สุธาสินี
แต่หลังจากที่ทั้งคู่ได้เห็นภาพเลือนลางนั้นพร้อมกันวันต่อมาเมื่อวิสารเข้ามาทำงานและพยายามจะคุยกับแซมมี่เธอก็กลับมาขอลาออกจากการฝึกงานไปดื้อๆทำให้วิสารรู้สึกโหวงๆอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ด้วยความรู้สึกที่ยังสับสนจึงตัดสินใจลาพักร้อนชั่วคราวอาทิตย์หนึ่งเพราะทุกอย่างก็ดูเข้าที่เข้าทางดีแล้ว
ข้าถึงวัดแล้วล่ะ แกอยู่ไหนวะก้าวไกล โอเค โอเค เดี๋ยวเดินไป
วิสารขับรถมาถึงวัดโอกาสศรีบัวบานซึ่งมีลำเนาอยู่ติดกับลุ่มแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนม ราวกับโลกนี้กลมหรือทั้งคู่มีชะตาต้องเจอกันอีกเพราะวิสารได้พบกับสาวน้อยที่พยายามหลบหน้าเขาอย่างแซมมี่มาพร้อมกับเพื่อนสนิทของเขาเองที่กำลังยืนฉะกับมนุษย์ป้าเจ้าของร้านขายนกขายปลาสำหรับนำไปปล่อยทำบุญ
ป้าคะ สรุปว่านี่ไม่ใช่การตั้งใจทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาแล้วนะ แต่มันกลายเป็นธุรกิจขายนกขายปลาให้คนมาทำบุญหรือเปล่า
ใจเย็นก่อนนะครับ งั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกัน ผมเหมานกเหมาปลาคุณป้าหมดเลย แต่ผมกับน้องจะเอาพวกมันไปปล่อยในที่ที่มันควรจะอยู่นะครับ
แม้จะถูกป้าคนนั้นมองตาขวางกลับมาแต่วิสารกับแซมมี่ก็ได้ทำบุญด้วยการปล่อยสัตว์เหล่านั้นกลับไปอย่างแท้จริง ซึ่งสถานที่นั้นก็คือริมแม่น้ำโขงใกล้กับโฮมสเตย์ของก้าวไก่เพื่อนสนิทของวิสาร และที่บังเอิญจนแทบไม่น่าเชื่อไปมากกว่านั้นจริงๆแล้วแซมมี่เป็นญาติห่างๆของก้าวไกลเอง
เอาจริงๆนี่ก็งงอยู่นะ ว่าทำไมน้องมันถึงไม่ฝึกงานกับแกให้จบก่อน หรือว่าแกน่ะไปทำอะไรน้องสาวข้าให้มันไม่พอใจหรือเปล่าวะ นี่แกจะบ้าหรือไงเล่าไอ้ไกล ข้าไม่เคยทำอะไรเลยตั้งหาก ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าทำไม
คืนนั้นเองที่โฮมสเตย์ระหว่างที่วิสารยังแอบมองแซมมี่อยู่ห่างๆยังไม่กล้าเข้าไปพูดคุยด้วยตรงๆทันใดนั้นริมน้ำโขงที่อยู่ใกล้กับโฮมสเตย์ก็เกิดเป็นแสงสว่างสีขาวขึ้นจนทำให้วิสารเลือกที่จะเดินลุยน้ำก้าวเดินตามแสงสว่างนั้นไป โดยไม่รู้ตัวเลยว่าแซมมี่ที่เห็นการกระทำทั้งหมดก็ได้วิ่งเข้ามาห้ามแต่กลายเป็นว่าเธอกลับจมลงไปพร้อมกับเขาอีกคน
คุณเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ทำไมเดินลุยน้ำลงไปอย่างนั้นล่ะ คุณ
<laughs>
อดีตที่เคยถูกฝังกลับแสดงเรื่องราวของเมืองคุดทาวไลยซึ่งเป็นหัวเมืองมีอำนาจรองจากเมืองฉิมพลี เจ้าหญิงสุธาสินีพระธิดาองค์สองที่เกิดจากมเหสีรองซึ่งใครต่อใครก็คาดว่านางจะได้อภิเษกกับองค์ชายสุวรรณกายแห่งเมืองฉิมพลี หลังจากเมื่อคราวที่เจ้าหญิงสุภัทราพี่สาวของสุธาสินีได้แคล้วคลาดจากองค์ชายสุบรรณไปแล้ว แต่บ่อยครั้งที่สุธาสินีก็เบื่อหน่ายจึงมักแต่งกายอย่างทหารหนีออกจากเมืองเป็นประจำ
คิดว่าข้าไม่รู้หรือไง ว่าองค์ชายสุวรรณกายรักอยู่กับนาค แต่สำหรับข้า พวกนาคก็คืออาหารรสเลิศที่ข้าอยากจะลองอีกสักครั้งต่างหาก
ตอนนั้นเองทันทีที่สุธาสินีแยกตัวกับกลุ่มทหารครุฑที่นางแอบแฝงกายตามออกมาพ้นเขตเมืองครุฑทาวไลย และเห็นร่างของพญานาคกลายเกล็ดเขียวมรกตดำผุดดำวายจนพ้นน้ำอย่างสนุกสนาน ด้วยความหิวจนตาลายสุธาสินีจึงถลาเข้าไปจับนาคตนนั้นเพื่อจิกกิน ด้วยความตกใจไม่ทันตั้งตัวนาคาตนนั้นก็ได้เผลอพ่นน้ำกรดถูกต้นแขนของนางครุฑจนเกิดเป็นพิษร้อนแสบจนสุธาสินีต้องคลายกรงเล็บที่จับนาคออก และทรงปีกไว้ไม่อยู่จนทิ้งร่างจมลงไปในแอ่งน้ำหิมพานต์แต่ขณะที่นางครุฑกำลังจะจมน้ำ เธอก็รู้สึกได้ถึงร่างใหญ่โตของพญานาคตนนั้นมาช่วยพาเธอกลับขึ้นฝั่งได้โดยปลอดภัย
ไม่ต้องห่วงนะเจ้าครุฑน้อย เราทำเจ้าเจ็บ เราก็ต้องช่วยรักษา
เราขอขอบใจและขออภัย หากเรารู้ว่าท่านหาใช่นาคธรรมดาไม่ เราคงไม่ยุ่ง
เราไม่ถือสาเจ้าหรอก ก็แค่ครุฑหิวตนหนึ่งเท่านั้น เราเข้าใจดี
ท่านไม่ต้องย้ำได้ไหมเนี่ย เราก็สำนึกผิดแล้ว แล้วก็คงจะไม่จับนาคกินอีก
นาคาหนุ่มตนนั้นคือวิสลุตนาคาหนึ่งในสี่นาคผู้พิทักษ์สี่หัวมุมเมืองบาดาล ถึงจุดเริ่มต้นสายสัมพันธ์ของทั้งคู่จะไม่ได้สวยงามแต่แรกเพราะเริ่มต้นจากการที่ฝ่ายนางครุฑาจะจับนาคากินเป็นอาหาร แต่ด้วยความไม่ถือโทษของฝ่ายนาคาผู้สุขุมใจเย็นทำให้นางครุฑาที่แสนเลือดร้อนนั้นไว้ใจและเกิดเป็นความสนิทสนมฉันมิตรสหายในที่สุด ภาพในความทรงจำที่ทั้งคู่เห็นได้ฉายจนจบลงเพียงแค่นั้นโชคดีที่ถึงวิสารกับแซมมี่จะจมลงไปในน้ำพร้อมกัน แต่มีชาวบ้านที่มาหาปลาแถวนั้นมาพบและช่วยกลับมายังโฮมสเตย์ได้ วิสารกับแซมมี่ที่ได้รับความรู้ความทรงจำพร้อมๆกันก็ตัดสินใจหันหน้ามาพูดคุยถึงเรื่องต่างๆที่ยังคาใจหลายเรื่อง
รูปปั้นครุฑที่อควาเรียมนั่น ทำให้ฉันฝันถึงคุณซ้ำๆทุกๆคืน และบางอย่างมันเหมือนบอกฉันว่าให้พยายามถอยห่างจากคุณ
แล้วคุณก็เชื่ออย่างนั้นน่ะเหรอ
รูปปั้นครุฑที่นำเข้ามาจัดแสดงในอควาเรียมนั้นไม่ใช่รูปปั้นที่สั่งทำใหม่แต่เป็นเทวรูปบรรพชนครุฑประจำเมืองครุฑทาวไลย เมื่อครั้งที่ข่าวองค์ชายสุวรรณกายสิ้นพระชนทำให้เจ้าหญิงสุธาสินีรอดพ้นจากการคุมถุงชนหากนางไม่ปรารถนาอภิเษกกับเจ้าชายครุฑตนอื่น พญาครุฑวสวัตบิดาจึงได้ให้พระธิดาเลือกทำพิธีสาบานตนแทนเพื่อเตรียมขึ้นเป็นรัชทายาทพร้อมมเหสีสิรินธรมารดา
เจ้าจงให้สัตยาธิฐานกับครุฑทุกตน รวมถึงวิญญาณบรรพบุรุษที่สิงสถิตอยู่ทั่วสารทิศเถิดลูกแม่ ข้าผู้เป็นสายเลือดครุฑาบริสุทธิ์ ทั้งชาตินี้หรือชาติใดๆ ตราบที่ความรู้สึกนึกคิดของข้ายังรับรู้กฎข้อนี้อยู่ ข้าจะปฏิบัติตาม ด้วยการไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับปรปักษ์อย่างเผ่าพงนาคานาคี หากแม้นข้าผิดคำสาบาน ขอให้ชีวิตของข้าจงหาไม่ด้วยเถิด
แม้จะเข้าพิธีสาบานตนไปแล้วแต่ก่อนวันแต่งตั้งรัชทายาทเพียงวันเดียวสุธาสินีก็แอบลอบมาพบกับวิสรุตนาคา ทว่าเรื่องเล่าความอาภัพของเจ้าชายสององค์จากเมืองฉิมพีที่กล่าวขานได้สอนว่า ความรักที่ต่างเผ่าพันธุ์นั้นสู้เก็บซ่อนไว้ดีกว่าต้องมาถลำลึกและต้องมาเสียใจไปมากกว่าเดิมจะเป็นทางออกที่ปลอดภัยที่สุด
จากนี้ไปเราคงไม่ได้เจอกันอีก เราตั้งสัตย์ปฏิญาณกับเทวรูปบรรพชนไปแล้ว หากเราผิดคำสัตย์สาบาน เราคงต้องตาย
เราดีใจกับเจ้าด้วย แล้วเราจะไม่มีวันลืมเจ้าได้หรอกนะ สุธาสินี ตลอดเวลาที่เรารู้จักกันมาหลายปี เรามีความสุขมากเลยล่ะ
ข้าอุตส่าห์เพียรอดทนเฝ้ารอวันที่ลูกข้าจะได้ขึ้นครองบัลลังก์คุทวลัย เจ้ากล้าดียังไง ถึงบังอาจมาถูกเนื้อต้องตัวนาง
แต่แล้วมเหสีสิรินธรที่แอบติดตามพระธิดาสุธาสินีมาตั้งแต่แรกก็ได้สั่งให้ทหารครุฑจับตัววิสรุตนาคามาลงโทษ วิสรุตเองแม้จะมีฤทธิ์ต่อสู้กับกองกำลังครุฑได้แต่เพราะตัวมาของมเหสีสิรินธรก็เต็มไปด้วยอาคมสูสีเช่นกัน เมื่อต่อสู้ผ่านไปหลายวันหลายคืนวิสรุตก็อ่อนแรงคืนร่างเป็นนาคที่อยู่ในสภาพยับเยินยากที่จะรักษาตัวให้หายทันเวลา ร่างพญานาคนั้นถูกพญาครุฑโฉบมายังผาบรรพตสูงที่ไม่ว่าผู้ใดตกไปตายในทะเลกดที่พัดเชี่ยวกราดไม่มีผู้ใดรอดชีวิตต่อให้ว่ายน้ำเก่งเพียงใด นั่นทำให้สุธาสินีได้เห็นมเหสีสิรินธรผู้เป็นมารดาเผยท่าแท้ที่โหดร้ายออกมา
ท่านแม่ ปล่อยวิสรุตเถอะนะเพคะ ที่ลูกมาพบก็เพื่อลาเขาเป็นครั้งสุดท้ายเท่านั้นเอง แล้วลูกจะกลับไปแต่โดยดี พวกพญานาคมันใจโชนเป็นต้นเหตุที่ทำให้พี่ของเจ้าถูกขังลืมก็เอาสิสุธาสินีหากเจ้าเลือกมัน ก็ไม่ต้องมานับข้าเป็นแม่ก็ได้พวกเจ้า โยนมันลงไป ไม่
สุธาสินีที่ไม่อาจทนเห็นวิสรุตตายต่อหน้าต่อตาได้ตัดสินใจทิ้งตัวก้าวลงผาโผบินพุ่งเข้าไปคว้าร่างของวิสรุตเอาไว้ ใช้พลังกำลังสุดท้ายที่มีโยนร่างของวิสรุตนาคากลับขึ้นไปด้านบนโขดหินผาใต้ปราการเขาเพื่อไม่ให้ใครเห็นก่อนลมหายใจของนางครุฑาดับลงไปตามแรงของคำสาบาน ร่างขององค์หญิงสุธาสินีจึงล่วงตกหายไปตามกระแสน้ำเชี่ยวกรากและไม่มีใครตามหาศพนางพบอีกเลย
สุธาสินี
เรารักท่านนะ เป็นสิ่งที่เราไม่เคยบอกแต่ที่เราบอก เพราะต่อไปนี้เจ้าต้องมีชีวิตอยู่เพื่อเรา อย่าให้ลมหายใจของเราต้องตายเปล่านะ
ส่วนวิสรุตนาคาที่แต่เดิมเป็นถึงนาคาผู้รักษาหัวเมืองบาดาลชั้นผู้น้อย แม้จะรอดตายจากการถูกจับโยนลงผาแต่เขากลับเลือกที่จะออกบวชเป็นเวลาพันปีให้กับเจ้าแห่งนาค เพื่อขอให้เจ้าแห่งนาคปรากฏขอพรประการหนึ่งจากดวงแก้วทวิธาลาก่อนที่วิสรุตนาคาจะตายตามสุธาสินีไป
ไม่รู้ว่าสุธาสินีจะไปอยู่แห่งไหนขอเพียงแค่อยู่กับนางอีกครั้งหนึ่งและขอให้นางได้หลุดพ้นจากคำสาบานที่เคยปฏิญาณตนไว้ด้วยเถิด
ทั้งสองต่างเต็มไปด้วยความรู้สึกทั้งเศร้าและต่างโทษตัวเองว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้คนรักต้องตาย แต่แล้วรูปปั้นบรรพชนครุฑที่เป็นต้นเหตุของเรื่องราวในภพนี้ก็ปรากฏขึ้นและเล่าถึงสาเหตุที่มาปรากฏตัวให้แซมมี่หรือสุธาสินีฟังว่า แม้คำสาบานในพิธีสาบานตนเมื่อภพก่อนจะถูกล้างจากพรที่วิสรุตได้ขอไปแล้ว แต่ความรักของนาคกับครุฑนั้นอาจจะไม่ได้ยั่งยืนเพราะเป็นรักที่ต้องสาปและรูปปั้นนั้นก็ได้หายสาบสูญไป
เราจำได้นะวิสรุตครั้งหนึ่งท่านเคยบอกเราว่าอยากจะสอนเราเล่นน้ำให้เก่งจะได้พาเราดำลงไปเที่ยวเมืองบาดาลด้วยกัน
เจ้าพร้อมจะไปกับเราแล้วหรือยังล่ะ องค์หญิงสุธาสินี
ทั้งสองคนต่างหันมาสบตาให้กันด้วยแววตาสุขใจแม้จะไม่ได้มีคำว่ารักออกมาจากปากแต่ความรู้สึกที่ทั้งคู่มีให้กันชัดเจนยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกเป็นการตัดสินใจว่าพวกเขาได้เลือกความรัก วิสรุตนาคาประคองร่างของสุธาสินีเดินลุยลุ่มน้ำโขงอีกครั้งก่อนที่จะค่อยๆดำดิ่งลงไปใต้สายน้ำโขงด้วยกันช้าๆและจากวันนั้นก็ไม่มีใครได้เจอวิสารกับแซมมี่อีกเลย